เรื่องนี้ผมให้ความสำคัญมากกว่าเรื่องของคุณปู ผมว่าเรื่องของคุณปูเนี่ย ขี้ผงนะฮะคือผมผมไม่ได้สนใจ แต่เรื่องคุณฟิล์มเนี่ยผมสนใจนะครับเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้คุณฟิล์มเนี่ยลองกลับไป คิดทบทวนให้มันดีๆนะครับเพราะว่า ถ้าทุกคนในประเทศไทยยังจำกันได้นะครับ ผมเนี่ยเป็นคนเปิดคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาในนั้นเนี่ยมันมีชื่อนะฮะของหนุ่ม กรรชัยเนี่ยปรากฏอยู่ ก็คือรายการโหนกระแส นะครับจะเอาทางฝั่งของบอสพอลเนี่ยมาออกรายการแล้วก็จะมีเขียนพี่หนุ่มก็จะเขียนให้นะฮะคุณกฤษอนงค์จะเขียนให้หาทางลงให้สวยๆเลยนะครับแล้วมีเสียงผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยนะครับก็บอกว่าเออตอนนี้พี่หนุ่มเขายังไม่สามารถจะคุยด้วยได้หรอกเพราะทางนู้นเขาอยากจะคุยกับพี่หนุ่มอ่าผู้ชายคนนั้นก็เลยบอกบอกว่าก็เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจัดการให้ก็คือนู่นนี่ต่างๆนานาคือจัดการเป็นธุระให้เรียบร้อยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีการบอกด้วยว่า ยี่สิบล้านครับ คือ คนไทย ไม่ได้โง่นะฮะ คนไทย กินข้าว แล้วผมมั่นใจว่าสิ่งที่ทุกคนได้ยินเนี่ยผมใช้คำว่าวิญญูชนที่ฟังเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าสิ่งที่เขากำลังพูดถึงเนี่ยมันหมายถึงอะไร นะฮะแล้วนั้นนั้นน่ะ มันคือผม ผมถามย้อนกลับไปว่าวันนั้นทำไมผมถึงเปิดคลิปนี้ผมมีเหตุผลครับ วันนั้นน่ะผมกำลังดำเนินรายการเรื่องราวของ The iCon อยู่ ผมถามว่าถ้าคลิปเนี้ย ตกอยู่ในมือของคู่กรณีของผมหรือคนอื่นๆคนใดคนหนึ่งซึ่งต้องการจะทำร้ายผมหรือทำลายผมเขาเปิดมาแล้วเขาบอกว่าอ้าวเนี่ย หนุ่ม กรรชัยกับนักร้องดังคนนี้มันร่วมมือกันแล้วไปเรียกเงินเขาเนี่ย ผมเสียไหมฮะ ลูกผมจะมองหน้าเพื่อนมองหน้าพ่อแม่เพื่อนผมยังไงพ่อแม่เพื่อนของเขายังไง มันกลายเป็นพ่อเขาเนี่ยไปเรียกรับเงินจากชาวบ้าน มันไม่เป็นธรรมฮะ ผมเองในฐานะที่มีส่วนได้เสียผมก็จำเป็นที่ต้องเปิดคลิปนั้นขึ้นมาแล้ววันนั้นเนี่ยผมเนี่ย ไม่ได้เอ่ยชื่อด้วยว่าเป็นใครนะผมดูดเสียงผมไม่ได้เอ่ยชื่อผมว่าเป็นนักร้องท่านหนึ่งแต่สุดท้ายแล้ววันนั้นเนี่ยจำกันได้ใช่ไหมครับพอผมเปิดคลิปนั้นไปเนี่ย ไม่เกิน สองถึงสาม ชั่วโมง คุณฟิล์มเองเนี่ยเป็นคนวิ่งไปที่ช่องแปดเองแล้วไปขอสัมภาษณ์ที่ช่องแปด กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วออกมาแถลงข่าววันนั้นใครไปบ้างอะฮะ ใครไปไหมวันนั้นมีใครอยู่ที่นี่ไปไหมฮะ คุณ มีอยู่ใช่ไหมไปใช่ไหม คุณได้ยินใช่ไหมว่าคุณฟิล์มพูดว่าอะไร คุณฟิล์มบอกว่า ผมต้องขอโทษพี่หนุ่มด้วยครับ ที่ผมเอาชื่อพี่หนุ่มไปพูด ทุกคนได้ยินหมดนะฮะ ผมถามว่าวันนั้นขอโทษถ้าคุณไม่ผิดคุณขอโทษผมทำไม คุณขอโทษผมทำไมก่อนผมถามนี่ผมถามกลับไปนะคุณฟิล์ม คุณขอโทษผมทำไมถ้าคุณไม่ได้ผิดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องว่าคุณไปตบทรัพย์หรือคุณจะบอกว่าเป็นงานอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่นะอ่ะอีเวนต์ก็ได้ คุณมีสิทธิ์อะไรที่จะเอาชื่อผมไปโกหกคนอื่นไปบอกคนอื่นว่ากรรชัยเรียกยี่สิบล้าน แล้วคุณออกมาขอโทษผมด้วยเรื่องนี้ คล้อยหลังไปแค่สองเดือนสองเดือนกว่าคุณไปแจ้งความผมนะฮะที่ห้วยขวาง ผมยังไม่เห็นหรอกครับคุณแจ้งอะไรผมบ้างแต่คุณก็ออกข่าวว่าไปแจ้งความผมว่าทำให้คุณเองเนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียง ผมถามว่าในวันนั้นคุณขอโทษผมแล้วแล้วคุณไปแจ้งความผมทำไม คุณต้องการอะไร คุณมีเจตนาอะไรที่จะ จะทำร้ายผมเหรอหรือยังไงหรือกลั่นแกล้งผมเหรอให้ผมได้รับโทษทางอาญาให้ผมได้ติดคุกเหรอหรืออะไรหรือแก้เกี้ยวหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่คุณกลับไป ไปดูนะฮะเรื่องราวของข้อกฎหมายคุณไปดูมาตราหนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสี่ดูกันแล้วกันนะครับว่ามันเข้าในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่หรือเปล่า ผมไม่รู้หรอกว่า ทนายความหรือใครก็ตามแต่หรือจะมีคนอื่นที่บอกคุณให้คุณทำแบบนี้ผมพูดเหมือนเรื่องของคุณปูเลยครับว่าเวลามีเรื่องอะทนายความไม่ได้ติดคุกนะคนที่จะติดคุกคือคุณนะครับถ้าเกิดผมเอาเรื่องคุณคุณลองดูแล้วกันแต่เรื่องนี้ผมบอกผมก็สุดซอยเหมือนกัน
พี่หนุ่มมองยังไงบ้างกับที่คุณฟิล์มบอกว่าหนึ่งในข้อหาที่เขาแจ้งความพี่หนุ่มคือพี่หนุ่มพูดแรงเกินไปจนทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียง
ผมพูดแรงตรงไหนอะไอ้การที่อยู่ดีคุณเอาชื่อผมไปบอกคนอื่นว่าผมเรียกเงินยี่สิบล้าน ไม่แรงเหรอ
เขาถือว่าเราไม่เป็นพี่น้องกับเราแล้ว
ไม่แรงเหรอ เป็นพี่น้องกับผมยังไงก็ในเมื่อเขาไม่ใช่น้องผมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ผมก็ประกาศชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาไม่ใช่น้องผมแล้วคุณจะมาพูดอะไรว่าเป็นพี่น้องผมไม่เป็นพี่น้องใส่หงใส่หัวเลอะเทอะ ไม่มีผมไม่ได้มีน้องคนนี้อยู่แล้วก็เป็นแค่คนรู้จักคนหนึ่งเคยร่วมงานกันมาแล้วก็แยกย้ายกันไป เขาก็เรียกผมพี่ผมก็เรียกเขาเออฟิล์มแต่วันนี้ก็จะมีเรื่องแบบนี้ก็ไม่ต้องเรียกผมพี่ก็เท่านั้นเองเรียกไอ้ก็ได้ไม่แปลก
มันมีทั้งแบบ third party แล้วอันนี้เลย
อืม
แต่ตอนนี้หมาย
ผมอยากถามว่าอย่างที่หนึ่งก่อน ถ้าลูกค้ามีมี device ของ
หมายมาถึงบ้านหรือยังครับ
ยังครับผมรออยู่ฮะ
ตัวเองสามารถเอาเข้า network True ได้ไหม
คือจริงๆแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องหมายไปถึงบ้านด้วยกัน
ทางฝั่ง True หรือเปล่า
วันไหนที่ผมว่างเนี่ยผมจะเดินทางไปที่สน.ห้วยขวาง
เฉพาะ
ผมจะไปขอพนักงานสอบสวนเนี่ยดูนะครับว่ามีการแจ้งความผมหรืออะไรยังไงหรือเปล่าถ้ามีการแจ้งความดำเนินคดีผมเลยก็แล้วแต่เนี่ยผมก็สวนตรงนั้นเลยเหมือนกัน
ทาง True มี
ไม่จำเป็นต้องรอให้หมายมาถึงนะครับผมเดี๋ยวผมวันไหนว่างๆผมจะไปดู นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งไหนๆพูดถึงเรื่องคุณฟิล์มแล้วผมอันนี้กราบนะครับผมยกมือไหว้เลย ขออนุญาตนะครับอาจารย์ประมาณครับ ผมเนี่ยก็ในฐานะที่รู้จักอาจารย์ประมาณมาก็พอสมควรนะครับแล้วก็เคารพท่านนะฮะผมมีเรื่องอยากจะถามท่านนิดนึงครับวันนั้นเห็นท่านเองเนี่ยพาคุณฟิล์มไปแจ้งความที่ห้วยขวางเห็นอาจารย์พูดคำว่าจันไล เออผมขออนุญาตถามอาจารย์ผ่านทางนี้นะครับว่า นักกฎหมาย พูดคำนี้ ไม่ผิดหรอครับ หรือว่าเป็นทนายความแล้ว ด่า คู่ความ ว่าจันไรได้ ถ้าเกิดว่า อาจารย์ในฐานะที่เป็นนักกฎหมายอาวุโส ถ้าหากว่าสามารถที่จะด่าแบบนั้นได้ ดีครับจะได้เป็นบรรทัดฐาน ที่ทำให้นักกฎหมายคนอื่นๆเนี่ยเขาออกมา แล้วก็ใช้คำพูดแบบนี้ได้ นะอันนี้อยากเรียนถามจริงๆด้วยความโง่เขลาของผมผมอยากทราบเพราะผมไม่ใช่นักกฎหมายผมเลยอยากรู้ นะครับอันนี้ฝากฝากเรียนถามท่านด้วย นะฮะผมอยากรู้ว่าผิดหรือเปล่า นะเพราะเป็นถึงนักกฎหมายอาวุโสน่าจะรู้ครับ อย่างน้อยก็ให้ให้ให้ข้อมูลสักนิดหนึ่งนะครับ
อย่างคุณอี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ยอมจะไปจบที่คุกอย่างพี่หนุ่มจะต้องมีจบที่คุกด้วยไหมคะ
คืออันนั้นเป็นส่วนของคุณอี้กันละกันแต่ผมฝากบอกตรงนี้แล้วกัน จริงๆแล้วเนี่ยการที่จะแจ้งความผมเนี่ยเออผมเข้าใจได้นะเออว่าเขาอาจจะแบบมีประเด็นทำให้เขาแต่ผมบอกเลยนะเขาไปแจ้งความคุณอี้เนี่ย ผมว่า ผมว่าจะแย่นะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะคุณอี้น่ะเป็นคนบ้า อี้แทนคุณเนี่ยเป็นคนบ้า คือเวลาที่ที่อี้เขาทำอะไรเนี่ยเขาโอ้เขาไล่บี้ไล่ขุดไล่แบบ ตามหาข้อมูลหาข้อเท็จจริงอะผมว่าอี้นี่แบบสุดๆนะผมบอกเลยแล้วผมว่าเหนื่อยอะอืมคือไปแจ้งความเขาว่าเหมือนไปแจ้งคนบ้าเพราะเขาบ้าในการขุดตลอดเวลาอยู่แล้วอะ
พี่หนุ่มมีอะไรอยากจะฝากถึงฟิล์มไหมคะถ้าเขาฟัง
ก็นั่นแหละฮะ อ๋อไม่มีแล้วครับคือผมเชื่อว่าสิ่งที่เขาทำอะไรเขารู้อยู่แก่ใจ นะครับรู้อยู่แก่ใจนะฮะแล้วก็เอ่อมีคนก็ฝากมาบอกด้วยนะฟิล์ม ไม่ต้องพยายามโทรไปหาเขานะครับเพื่อที่จะไปให้เขามาเป็นแบบ เอาเอาจะพูดดีไหมเนี่ย
อ่ะได้เลยค่ะพูดเลยได้เลยพ่อ
ก็เอาเอาไปไรแล้วกันเอาไว้ผมว่าทราบมาคุณคุณฟิล์มพยายามโทรหาบุคคลบางบุคคลก็แล้วกันนะครับเพื่อที่จะแบบดึงเข้ามาเพื่อที่จะดึงเข้ามาเพื่อ discredit ผมแต่คนนั้นนะเขาบอกเลยบอกว่าไม่ต้องโทรไปหาเขาแล้วนะฮะเพราะเขารำคาญ เขาไม่รับโทรศัพท์ เนาะแล้วก็พยายามจะไปดึงเรื่องแบบนู่นนี่นั่นมาอะไรเงี้ยซึ่งแบบผมดูแล้วมันเลอะเทอะ
พี่หนุ่มรู้สึกไงทนายฝั่งนี้เขาให้สัมภาษณ์ในวันนั้นที่บอกว่าพี่หนุ่มพูดจนทำให้คนเกลียดฟิล์มทั้งประเทศ ตรงนี้พี่หนุ่มรู้สึกกับประโยคนี้ยังไงบ้างครับผม
มันจำเป็นต้องเป็นผมพูดเหรอ คนก็ไม่ได้เกลียดกันทั้งประเทศอยู่แล้วเหรอ ทำไมต้องเป็นผมอะ สิ่งที่คุณทำอะ มันเกี่ยวอะไรกับผมอะ ผมก็เป็นแค่คนที่แบบถูกพาดพิง คุณต้องเข้าใจผมถูกพาดพิงผมถูกเอาชื่อไปแอบอ้าง ว่าผมไปเรียกรับเงินยี่สิบล้านจากพวกคุณ ผมเป็นสื่อผมทำเพื่อสาธารณประโยชน์ การที่ผมเปิดเรื่องนี้ถือว่าผมเองปกป้องตัวเองนะฮะตามมาตราสามสองเก้า นะครับแล้วที่สำคัญที่สุด คุณรู้หรือเปล่าว่า เรื่องนี้เนี่ย ทางสอบสวนกลางหรือกองปราบเองหรือทางท่านจรูญเกียรติปานแก้วเนี่ย ท่านก็บอกเองว่าหนุ่มควรจะต้องเปิดเพราะมันมีเรื่องความผิดของคุณกฤษอนงค์รวมอยู่ในนั้นด้วย แล้วผมก็ได้ให้ปากคำทั้งหมดแล้วผมก็แจ้งความทั้งหมดอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ผมไม่ได้ทำให้ใครไปเกลียดใครฮะผมแค่ปกป้องสิทธิ์ของผม ส่วนผมไม่สามารถไปห้ามประชาชนทั้งประเทศเขามองคุณว่าเป็นแบบไหนได้อย่ามาโทษผมฮะ คุณต้องกลับไปดูพฤติกรรมในสิ่งที่มันเกิดขึ้นก่อน
พี่หนุ่มที่เขาเอาชื่อพี่เอาชื่อพี่หนุ่มไปแอบอ้างวันนั้นพี่หนุ่มได้แจ้งความไหมครับหรือว่าไม่ได้เอาเรื่อง
อืม ผมแจ้งความ ผมแจ้งความ
ตอนนี้ก็คือสอง
ไม่ผมผมแจ้งความที่กองปราบอยู่แล้วเรื่องนี้
ก็รอหมายนี้กลับมา
ใช่
คืบหน้าไปถึงไหนบ้างคะ
อะไรนะ
สำหรับกรณีล่า
เมื่อยเหรอ
ถึงไหนแล้วบ้างคะตอนที่ไปแจ้งที่กองปราบตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ
ก็ตอนนี้กองปราบก็น่าจะดำเนินการอยู่ครับเพราะว่ามีการเช็คไปล่าสุดก็บอกกำลังดำเนินการอยู่
ค่ะกับวลียังยังเหมือนเดิมว่าอย่ามีเรื่องกับหนุ่มกรรชัยคำนี้
อ๋อไม่ละครับจริงๆแล้วทุกคนมีเรื่องกับผมได้หมดเพียงแต่ว่าเออมันก็ต้องดูบริบทของข้อเท็จจริงแหละครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเกิดอะไร นะครับแล้วก็ แล้วก็ผมเองก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ ว้าวมากๆ กับสิ่งที่คุณมีการไปแจ้งความผมเลยตอนที่คุณเองก็เคยออกมาขอโทษผมแล้ว มันว้าว
ตอนนี้จะว้าวขึ้นกว่าเดิมไหมพี่จะมีว้าว
พี่หนุ่มหนักใจไหมครับ
ฮะ
กว่านี้หนักกว่านี้ไหม
ว้าวว้าวว้าว